สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 7 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2558 นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอเรื่องวิธีการทำน้ำหมักชีวภาพ ก็ ก่อนอื่นก็มาพูดถึง อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมกันก่อนนะครับ ก็มีถังหมัก มีน้ำ มีสับปะรด แล้วก็กากน้ำตาล แต่ สับปะรดนี่เราอาจจะใช้เป็น กระท้อนก็ได้ หรือจะเป็น ฝรั่งก็ได้นะฮะ หรืออะไรก็ได้ฮะที่เป็นวัสดุธรรมชาติ แต่อันนี้ผมขอใช้เป็นสับปะรดนะครับ ขั้นตอนก็คือ หั่นสับปะรด มันเป็นชิ้นเล็กๆสักหน่อยนะครับ แล้วก็ หั่นใส่ไปสักประมาณครึ่งถัง เหลือก็เติมน้ำลงไปนะครับ ประมาณสัก 3/4 ถัง แล้วก็กากน้ำตาล อาจจะใส่ไปสัก 5 ขัน ประมาณนี้ฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝา หมักทิ้งไว้น่าจะสักประมาณ ลองดูสัก 7 วันนะฮะ แล้วลองมาเปิดดู ครับ ก็เดี๋ยวอีก 7 วันเรามาดูกันว่า สภาพจะเป็นยังไง แต่ถ้า จากที่เคยทำมานะครับ มันจะต้องมีราขาวๆขึ้น บริเวณผิว ด้านบนจะเป็นราขาวๆขึ้นมานะฮะ ราขาวๆขึ้นมาเต็มเลยนะ นั่นคือใช้ได้นะครับ แล้วกลิ่นของน้ำหมักก็คือ ก็จะหอม ออกจะกลิ่นหอม หอมฉุนอะไรประมาณนั้น ครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ